สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ แนวหน้าพาดหัวข่าวนะครับบอกว่าถึงท่านรองประธานที่เคารพ พี่ดี้ เหน็บจุกจุกอย่าใช้เงินทองของชาวบ้านแบบนี้ เนื้อหาใจความนะครับ นิติพงษ์ห่อนาคซึ่งเป็นนักแต่งเพลง ชื่อดัง หรือที่รู้จักกันในนามของดี้นิติพงษ์ นิติพงษ์ได้โพสต์ข้อความลงใน Facebook โดยมีเนื้อหาดังต่อไปนี้ครับ เรียนท่านประธานที่เคารพ หรืออาจจะหมายถึงรองประธานที่ทำหน้าที่ประธานก็ได้นะครับ ด้วยความเคารพนะครับ วลีที่บอกว่าด้วยความเคารพนะครับเนี่ยคือโปรดเตรียมรับความเคารพแบบหนักๆ ไม่มีอะไรที่เข้าใจได้เลยว่าทำไม ท่านจะต้องไปดูงานอะไรแบบนี้ที่สิงคโปร์ครับ คือน้องจะกวนตีนประเทศก็ได้นะครับแต่อย่าใช้เงินทองของชาวบ้านเขาแบบนี้นะครับ ไม่ชอบนักการเมืองรุ่นเก่าที่ทำแบบนี้ ไม่ชอบข้าราชการสติเก่าที่ทำแบบนี้ พี่ก็ไม่ชอบว่ะ ไม่อยากให้ราคาน้องเลยแต่น้องเนี่ยเสือกมามีตำแหน่งบ้าบอนี่เอาเหอะ พูดไปก็เท่านั้น ด้วยความเคารพครับ